อ้าวก็เหมือนเดิมครับสวัสดีครับกับลุงเงาะวิเคราะห์บอลนะครับวันที่4ธันวาคมวันนี้นะครับก็ มีบอลน้อยหน่อยนะครับก่อนพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นบอลเยอะหน่อยก็ตามสะดวกตามสบายกันครับก็ไปดูบทวิเคราะห์วิจารณ์ของลุงเงาะไปก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับเป็น เฟเนบาเช่กับชีวาสปอร์นะครับก็ ลุงเงาะคิดว่านะครับ คู่เฟเนบาเช่เนี่ย เฟเนบาเช่แกมีตัวเจ็บเยอะครับเยอะมากกับโห7 8 9 คนนะครับแล้วเลทต่อมาแบบต้องสองหลังอย่างเงี้ยลุงก็คิดว่ายากครับก็ คิดว่าน่าจะให้ลงต่ำเอาไว้นะครับคู่นี้นะครับลงต่ำเอาไว้เป็นดีนะครับ แล้วก็ไปคู่ที่2เป็นมิทิแลนด์กับวีบอกนะครับมิทิแลนด์กับวีบอกนี่เป็นอันดับ3กับอันดับ8มาเจอกันนะครับก็ อัตราต่อรองก็ไม่มากไม่น้อยนะครับก็มิดแลนด์ประมาณ1หลังนะครับก็ ลุงก็คิดว่าบอลเดนมาร์กบอลอะไรพวกนี้ครับ น่าจะเป็นบอลที่อัตราการยิงสูงนะครับก็ให้ขึ้นสูงเอาไว้ก่อนเลยดีกว่า2คู่นี้นะครับขึ้นสูงไว้เลยนะครับ คู่นี้ขึ้นสูงไม่2คู่นี้คู่นี้ขึ้นสูงครับแล้วก็เป็น ทางมาอิตาลีก็เป็นที่รู้จักกันหน่อยก็เป็นโตริโน่กับอาตาลันตานะโตริโน่เนี่ยในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะฤดูกาลนี้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วหน่อยหนึ่งส่วนอาตาลันตาก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ออกราคามาเสมอเสมอกันอย่างนี้ครับก็ ไว้ใจใครไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นบอล3หน้าจริงๆนะครับแต่คิดว่าบอลที่เน้นเกมรุกอย่างอาตาลันตาจะมีสิทธิ์ชนะนะครับก็แนะนำว่าให้ไปทางอาตาลันตาจะดีกว่านะครับก็ เราคิดว่าไปทางอาตาลันตาจะดีกว่าส่วนคู่ที่4นะครับเป็นเซลตาบิโก้กับคาดิสนะครับก็เป็นศึกหนีตายกันเลยจริงๆนะครับเซลตาบิโก้นี่มีแต่แย่ลงแย่ลงนะครับคาดิสนี่ก็บวยๆอยู่แล้วนะครับ17 18มาเจอกันก็คิดว่าน่าจะ สู้กันแลกสนุกนะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นทาง เซลตาบิโก้นะครับที่คิดว่าจะชนะไปได้นะครับ รอลุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มจะมีสิทธิ์มากกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ลุงเงาะคัดมาให้เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนกับกิลวิเซเต้นะครับ2ทีมนี้เป็นทีมที่เล่นสนุกนะครับแต่ว่าเลทต่อมา ลิสบอนใช้ได้นะครับ2หลังนี่คืออยู่ตัวนะครับส่วนกิลวิเซเต้นี่ก็มีเกมลุกที่ดีนะครับถือว่าเป็นทีมที่ยิงเยอะทีมหนึ่งนะครับแต่เลือกถ้าเกินเกมลุกแล้วต้องแลกกันจริงๆนะครับก็เลือก คนที่มีประสบการณ์มากกว่าจริงๆนะครับก็ให้ไปทางสปอร์ติ้งลิสบอนดีกว่านะครับ ก็คิดว่าไปทางสปอร์ติ้งลิสบอน จะได้เปรียบนะครับโอเคแล้วก็เราไปดูชุดโครงการนะครับที่ ลุงเงาะคิดว่า มันจะ ทำนะครับก็จริงๆวันนี้ คิดว่าชนะจริงๆนะ คิดว่าชนะจริงๆก็น่าจะเป็นทาง มิทิแลนด์นะครับที่จะขึ้นสูงจริงๆ มิทิแลนด์นะครับที่จะขึ้นสูงจริงๆแล้วก็มีทางเซลตาบิโก้แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่จะชนะจริงๆก็เอาไปแค่โครงการ3ก็พอนะครับ คิดว่า3ตัวนี้ทั้งเต็งทั้งเต็บได้หมดเลยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางในคืนนี้ด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ก็ฝากสวัสดีนะครับ